มาเบิ่งสถานที่เนาะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะท่านผู้ชม สำหรับมื้อนี้แอดเดินทางมาที่อุบลนะคะ มาตามตัวเลขกับน้าหนิงนะคะท่านผู้ชม
ครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับเจ๊ตังครับเชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตั้งเลยไหมนี่
เจ๊ตัง
ค่ะ
เห็นตัวเป็นๆแล้วนะครับ
คนภูไทยครับ FC ทีม
และพี่น้อง
เห็นตัวเป็นๆ
งานเบาแอ
ทีมงาน
ครับ
มเราทงครับ
นะคะบ่แอมสวัสดีค่
เห็นตอนนี้จอ
สวัสดีครับเจ๊ตังครับ
ะ
FC ครับผม
ทีวีตะกอน
โอ้ ของจริงเนาะผลมาหลายเลยครับมื้อนี้
<laughs> ค่ะ
ครับ
นางสิเขา
ค่ะ
เจ๊ตังคนภูไทย
ส่งเลยค่ะมันนี้
สวัสดีค่
มาจากกาฬสิน
ครับ
ะ
ธุ์ครับผมบ่าแอมน้ำบ่าแอมลอดทุ่ง
สวัสดีครับพ่อเทืองสวัสดีครับ
ค่ะ
ทองมีสามดาวนี่ขาดบ่ได้ครับผม
ครับ
นี่ละ
สวัสดีครับ
บุญธรรมนำโชค
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ฟังแต่ว่านำโชคกัน
โอ้ยหนูเห็น
แน่
แน่นอนล่ะครับผม
ตัวจริงแล้วค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับนี่ครับ
สวัสดีพ่อเทืองค่
ครับผม
เคย
เนาะ
ะ
เบิ่งแต่ในช่อง
อ้าว
YouTube
บอกครับ
ทีมงานเดียวกัน
ค่ะ
เป็น FC ของบุญธรรมนะครับ
ครับผม
ค่ะ
น้าหนิงให้โชคด้วยนะครับ
ไม่ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มาถ่ายทำคลิปนั่นหนิงวันนี้
ครับ เขาเอิ้นหยังน้าหนิงตรงบริเวณนี้เขาเอิ้นหน้าหยังครับนี่
ที่นาค่ะ
เป็นที่หน้าปะครับ
ที่นาค่ะที่ประจำที่อยู่ค่ะ แต่บรรพบุรุษอยู่ไอตามไอสมัยแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่
อืม
เพิ่นแบ่งให้ลูกเพิ่นคู่คนค่ะ
ครับ
ลูกเพิ่นคนละล็อกก็ล็อก คือไอ้นานิ้งถือภูมินี่กะ ถือมองดีกะฝันดีตลอดค่ะ คือเหมือนฝันดีฝันเลขดีตลอดค่ะ
โอ้แสดงว่าน้าหนิงอยู่ภูมิดี ครับ
บ่รู้ค่ะถือไอ เลขบอกเลขมากกับบ่ค่อยจะพลาดค่ะ
ครับ
ถ้าไม่เข้าสองตัวก็มาตัวหนึ่ง ก็เพียดเพียดเสียถ้าซื้อแบบว่าเสียหน้าเสียหลังผู้ซื้อเป็นก็สิได้ค่ะ
ครับ ครับ
ก็สิให้มันบนบนเปๆมันก็ต้องมีถือบ่ถือบังเนาะค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดา
แต่งวดที่ผ่านมาก็06เขาเต็มๆ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าอันที่ว่าบาง106นะ60เนาะหนูบอก60มันก็ออก60
อยู่ได้ล่ะ ก็ออก 06
ใช่ไหม
06ครับ
เลขมันออก060เหรอ
แม่นแต่ 60ก็ถือว่าออก06กัน
ครับผม
606
ล่ะ
แมนครับ
ออก 06
ครับ
60ข่อยก็งงคือกันข่อยบอกไป60
อ๋อ
6 60เนาะข่อยบอกมันออก 06
แม่น
ตอนนั้น
อ่ะก็
บอก
FC มัน
ตัวเดียวก็นั่นล่ะ
60 ออก06นะคะท่านผู้ชม
ฉลาด
<laughs> ก็สิมีความงงเล็กหน่อย
ครับ
ค่ะ
เพราะมันบอกแม่นหลายมันก็เลยเบลอร์นะ
ครับ
คือได้ยินว่า
ค่ะ
ต่อไปนี่ปู่เพิ่นบ่ให้น้าหนิงเป็นคนซื้อให้แค่เป็นสะพานบุญ
ค่ะเป็นได้แค่สะพานบุญถ้าไปซื้อนี่ไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ไอ้ตำนานมาคือ มาเบิงไอ้จากเลข60นี่ค่ะเนาะค่ะ
ครับ
ที่เลข60ที่บอกถูกมานี่60นี่
เดี๋ยวเบาแอมมาตรงมาตั้งผิดกันครับ
เป็นที่ว่าบรรพบุรุษเด้อค่ะเพิ่นอยากมาได้รูปปั้นเหมือนค่ะ คือ พอสอนคำพาเนาะค่ะ แต่อันนั้นหนูไม่ได้บอกเลขนะที่มาถ่ายช่วงก่อนที่พี่ช่องพี่แอมล้อทงเนาะกับพ่อ
ครับเบาแอมรอทุ่งครับ
เรื่อง
เทืองชาแนลกับสตาร์ชาแนลเนาะอีกช่องหนึ่งนะเนี่ย ที่ว่าหนูว่าไอ้ทรงผมเหมือนพระรห้านั่นหนูว่าเป็นไออายุเพิ่น90
ครับ
ปี
ครับ
อันนั้นบ่ท่านบอกบ่ท่านฝันเด้นี่เป็นองค์รูปที่เพิ่นจะให้เป็นรูปปั้นขึ้นมา
ครับ
ที่หนูเว้าไว้นะคะ เนี่ยมือนี่แห้งมาอีกล่าสุดนี่แห้งนักบัดนี้
เอ้าแนวไหน
มาบัดนี้มาเพิ่นว่า
จะได้ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดอีหยังไว้ข้างอีหยังไว้นั่นเพิ่น อันไปให้บ่รู้เรื่องรู้นั่นมาดึงใหม่ตัวนี้ค่ะมานี่โนสิพามาเบิ่งนี่
ไปดึงใส่แล้วบ่เนี่ย
เนี่ยมันเหมือนหัวพญานาคนะคะ
ดึงยังดึงยัง
ที่ FC จ๋า
มาแม่บุญธรรม
เนี่ย
นำมาเด้อบ่ท่านเด้
ไปใส่แล้วพี่น้อง
เนี่ยเอาใหม่ตัวนี้มาแต่ให้น่ะเดี๋ยวถ้า
ดึงไม้ยังค่ะ มาแต่ใส่
เลขเข้าจังๆหนูจะพาไปดูไอ้ที่เนี่ยเพิ่นว่าตรงนี้
ชี้ดูค่ะนั่นนิ้ง
เพิ่นมาบอกเพิ่นมาห้องบอกคอยนี่มันมาค้ำข้อเนี่ยถ้าได้สารจริงๆหนูจะเอาตรงนี้ออกเนี่ยเพราะว่ามันเหมือนเพิ่นว่านี่มันเหมือนคอเพิ่น
อ
มาค้ำคือเพิ่นไว้เพิ่นห้องคอยเจ็บคอยเจ็บมาค้ำคอแล้วก็
ม
อันมีเลขมาบอกน้ำเด้อถ่ายซอส
ค่ะ
FC เนี่ยคือว่าอันหนูบ่อยากซูนเพิ่นมันบ่ทันได้คือว่าเรายังไม่ทันได้ตั้งศาลรอว่าเลขมันจะเข้าของที่เพิ่นเข้ามาหาหนูไหมที่ฝันนั่น ถ้าเป็นดำพลฝันหนูก็จะเอามาเคียงกับ ไอ้เคียงกับพ่อสอนคำพา
ค่ะ
เนี่ยก็เลยหนูบกล้าซูนนะ
โอ
พอเอามาเพิ่น้ว่าอันนี้ในฝันหัน อัน สิให้เลขมาแล้วก็เอาตัวนี้ออกเด้อมันสิมาค้ำข้อเพิ่นนี่
อื
คอนี่คือหัว
ครับแม่นอยู่
ม
คอเพิ่น
คืออยู่ครับ
เพิ่นแหออกจากนี้
มันอันนี้
อันนี้บ่ค่ะต้นนี้เลยบ่
เพิ่นบอกมาอันเพิ่นนำมาอันมาเข้าฝันน่ะนะจ๊ะนำมาเข้าฝัน
ว่าหายออกจากนี้
ว่าให้เอาออกนี่ใหม่นี่มันค้ำข้อเพิ่น
โอ้
แต่ว่าถ้าหนูจะปั้นหนูจะหันออกมาหน้าถนนเนี่ย หน้าทางไปสิบ่หันเขาในเถียงเพราะว่ามันเหมือนแนมเพิ่นมันสิเป็นตื่นๆหั่นนะ
อื
<laughs> หนูต้องเอาหันออกมาแต่เพราะว่าเจ้าของนอนข้างในเถียง
ม ทั้งหน้าเถียง อันใดทั้งหน้าทั้งหลังนี่ค่ะ
ค่ะ เนี่ยข้างหน้าเถียงทางออก
เขาทั้งนี้บ่
เนี่ยไปทางนี้ก็ได้แต่ว่ามันไปทาง้
โอ
ว่าง่ายๆมันไปซอกรีบซอกลืบมองที่เพิ่นอยู่พูนให้ไกลๆผมมันมีอีกไห้หนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยที่บริเวณที่ประจำที่นอน ว่าง่ายๆไอ้ นอนเถียงนอนไห้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั่นเนาะค่ะเนาะก็
ครับผม
ค่ะ
ธรรมดาเฮ็ดเวียกในไห้ในสวนเฮาก็ธรรมดาแต่ว่า บังเอิญที่ว่าถือภูมิดีภูมิมาเขาฟันภูมิของรักสมรักษาเฮาเนาะค่ะแต่บรรพบุรุษเฮาเนาะค่ะ เนี่ยแหละค่ะคือหนูจะเอาอันเพิ่นออกให้มีพอซ้อนคำผ้าก่อน เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
นี่แหละเนี่ยก่อน FC สิมาหนูฝันเนาะค่ะฝันว่าหยังคือมาข้างเอา ไปเก็บมาแต่ให้โบจากไล่สิตั้งจักสิว่าจังใดมันก็คือมีใหม่นี่เพิ่นก็เลยเอามาค้างไว้แต่อันนี้เหิงละได
อันนี้เด้อพี่น้อง
เนี่ยค้างไว้เหิงแล้ว
ครับ
เห็นแต่ดนแล้วค่ะนี่
นะ พี่ FC มาก็เห็นประจำเนาะเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าหนูไม่ได้เอาลงบัดเนี่ยมาเข้าฝันว่าอีหยังคือเอาใหม่มาขำคอก็เลยหนูก็เลยว่า หนูก็ว่า ว่าตั้งสติคำขอว่าอยากให้ตั้งตรงนี้แต่คู่กับเพิ่นนี่ใหม่อันนี้ อันสิเอาไปคืนเอาไปคืนจังใดบัดนี้คืนกับบ่ได้มันเพิ่นได้มาอยู่นี่ล่ะสิเอาไปคืนจังใดบัดนี้สิไปตั้งศาลอยู่ไสบัดนี้
อืม อืม ค่ะ
สิไปคืนจังใดใหม่เพิ่นก็มานี่จะเอาไปคืนกับบ่ได้มาเข้าฝันว่าอยาก อยู่แหละอยากอยู่หมองนี่ล่ะ
เพิ่นอยากอยู่หม้องนี้
ก็เลยอยากอยู่ตรงนี้
ก็เลยก็สิ หันหน้ามาทางนี่
แต่ว่าจะหันออกหน้าออกถนนทั้งนั้น
ค่ะ ค่ะ
ว่าทั้งนั้นก็เป็นถนนอีกข้างหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะความเป็นมาคือสิเล่าให้ฟังคือได้มาแต่ให้ที่สมัยรุ่นคุณตาคุณยายที่ว่า590 ปีผู้แหละที่หนูบอกที่ว่าเพิ่นมารุ่นก่อนที่ว่าไอ้ทรงผมเหมือนพระร5แต่ว่าอายุเพิ่น90 ปีเนาะ
ค่ะ
ที่หนูบอกอันนั้นแต่ว่าไม่ไอ อันนั้นบ่ท่านได้บอกเลขฝันได้จ้ะอันนั้นแค่บอกแค่อายุเพิ่นแล้วก็
กับพากติเอาเอง
ทรงผมเหมือนพระร5 เนี่ยให้
ค่ะ
เอ๊ะ
ตีเป็นเลขก่อนแต่ว่าช็อตเด็กนี่คือเขามาฝัน
อืม
อัน
ได้แล้วแม่นบ่
เขามาหา
น่ะนิ้งคะน่ะ
ช็อตอ๋อช็อตเด็กนี่ได้
<laughs> เขามาหาเด้อค่ะ
ขอแทรกนะคะ
สาธุขอบุญบารมีพ่อสอนคำพ้าถ้าอยากได้อีหลีต้องบอก FC ทั่วประเทศ
พ่อสอน
ค่ะ
ได้ค่ะ
คำพานะคะ
อย่าปิดอย่าบังอย่าอำอย่าองให้โดนบันดาลมามองศักดิ์สิทธิ์มามองสิปั่นแล้วนะคะนี่
ค่ะ
PFC เพิ่นมาจังเท่าใดส่องจัก ส่องใดส่องใดเพิ่นมาเบิ่งไอ้ สิเบิ่งมาหน่อยถ้าเลขข่าวความอลังการของ
สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ไอ้พ่อสิขึ้นมาหน้าตาแบบใดนี่นะคะ
ค่ะ
แบบที่หนูเว้านั่นล่ะค่ะ
ค่ะนานิ้งขอถามหน่อยค่ะ
ให้ตามปกเป๊ะๆเลย
ได้ยินข่าวว่าอัน เพิ่นงัวบ่คะ
ค่ะนั่นค่ะนั่นตัวที่ห้านั่นผูกไว้นะคะ
งัวเพิ่น
เป็นจั่งใดคะงัวเป็นจั่งใด
ค่ะ เสียชีวิตแล้วซี่เนี่ยตัวที่ห้าน่ะ
ตัวที่
ได้ยิน
อ๋อ
ห้า
ข่าวว่าป่วยมาล้อมแมลงอยู่น่ะ
โอ้เป็นจั่งใดน้อคือป่วย
คล้ายๆว่า เพิ่นให้ตัวเลขมาให้โชควาสนามาเพิ่นก็จะต้องไม่เอาไปแลกเอา
ก็มันต้องแลกมันต้องแลก เหมือนว่าเพิ่นไม่เอา
แลกกับชีวิตเลยติ
เพิ่นไม่คนนี่เพิ่นจะรักษาแต่ว่าเพิ่นจะเอาเป็นแบบว่าสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเพราะว่าคนนี่เพิ่นเป็น
อืม
แบบว่าเป็นลูกเป็นหลานรักษาคุ้มครองให้อยู่ดีมีแฮงมีความสุขในครอบครัวลูกหลานต่อๆไป
ค่ะ ค่ะ
นะคะให้มีโชคมีลาภลาภร้อยก็ต้องสูญเสียเนาะค่ะเพราะว่า
เพิ่นก็เลยเอาเป็นสัตว์เลี้ยงแทน
ค่ะ
อืมเป็นตัวที่หาละงัวนี่กำลังป่วย
แบบนั้น ค่ะเพราะว่า ถือบ่แม่นน้อยๆค่ะมีแต่หลักแสนหลักแสนขึ้นหลายครั้งแล้วค่ะเนี่ย
ถึกหมดบ้านบ่คะน้าหนิง
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่า
กะผู้ละ 5ละ10ผู้เพิ่นมีทุนก็หลายผู้เพิ่นทุนหน่อยก็5
อื ม
บาท10 บาทก็ตามไอ้ กำลังเงินเพิ่นหั่นเนาะค่ะ
จักงวดติดแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้จักสิว่าจังใดแต่ว่า
พอเที่ยงยศไปเป็นปีก็หลายงวดอยู่ ถูกมาเรื่อย
ช่วงบ่มาทายนั่นถูกตลอดค่ะ
ค่ะช่วงเบ้า แอมมาเอา
เนี่ยที่
อืม
03
เข้ามาใหม่รอบ03แล้วก็มา
ค่ะ
อ่า
ตำ
06
06นี่ก็จังอีกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวงวดนี้เนี่ย งวดเนี้ยน่าจะถูกแล้วแหละน่าจะไม่ต้องมีแววหรอกน่าจะให้คนถูกแล้วล่ะต้องโผล่ทั่วประเทศเพราะว่ามันเป็นสะพานได้แค่สะพานบุญนะคะ
อืม
น้าหนิงไปซื้อไม่ได้ถ้าซื้อแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ได้จักมันเป็นอย่างมันเป็นความเชื่อของน้าหนิง
ค่ะ อ๋อน้าหนิงนั่น ซื้อบ่ได้ให้คนอื่นซื้อ
คือว่าไปบอกพี่ไปบอกเนี้ยพี่ไปลองนะ5 บาท10 บาทนี่พี่ถือโลด
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าน้าหนิงไปทุ่มไปซื้อ
มันจะเปลี่ยน
พูนจากไปใส่ซ้ำว่าเอาไปไล่น้ำคลองถิ่มนั่นอันตัวเลขน่ะ
ครับ
ว่าง่ายๆนี่ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะ
ค่ะ
มันเป็นแบบนี้เนาะปูเพิ่นให้แบบนี้
มันจะเป็นอย่างเงี้ยภูมิเพิ่นบ่ให้ซื้อให้โพดคน เพราะว่า
งวดนี้เด้นะนิ้งให้ FC ตัวใดค่ะ
เพิ่นให้โพดคน
ครับ
เหมือนว่าอยากมาอยู่ปกป้องแบบว่าให้คุ้มครอง พี่น้องให้ ไทบ้านไทเมืองเฮาได้นะ
ครับแสดงว่างวดนี้ได้แล้วแม่นบ่
ตัวใดน้อ
ค่ะ
สิได้ให้ FC ซอยสร้างน้อตัวใดน้
มาบอกได้แม่นบ่ แม่นบ่ดาหนิง
อค่ะ
ใจเย็นๆกับ FC
พ่อสอนคำผ้าติบ่ครับ
ค่ะชื่อเพิ่นน่ะไอพอสอนคำพาทรงผมเหมือน
ค่ะ
ไอทรงผมเหมือนไอพอล่อหาเป็นแบบ
ครับ
อะไรอันนี้
สมัยเก่าค่ะเป็นแบ่งอันเขาเอิ้นว่าหีควายบ่
ค่ะ ค่ะ ถ้าหนูจะทำหนูจะทำเป็นสีไม้หมด หนูจะไม่เป็นทองนะไม่เป็นสีเหมือนผ้านะหนูจะเป็นเพราะไอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวนางก็สิเป็นไม้แต่ว่าอยากให้เป็นเหมือนที่นั่งยองขาน่ะ
ค่ะ
โอ
เหมือนกันที่ย่องยอ้งขาเหมือนคนทรงโบราณน่ะ
คือผู้เฒ่า คือผู้เฒ่าโบราณเพิ่นนั่ง
ถือไออันนี้ก็จะคู่กับมือเพิ่นเนี่ย
อืม
ไอ้นี่เนี่ยงอๆนี่หนูจะเอาตั้งข้างเพิ่นเนี่ย
ค่ะ
เป็นไม้เฒ่าไปเลยเนาะครับ
ที่เพิ่นว่าเพิ่นสิว่ามาหนีบคอนี่
อ
หนู
ครับ
ืม
เหมือนว่ามันจะเป็น ไอ้ หนูว่าเพิ่นสิมานำเอาตัวนี้นำละนำเอาของเพิ่นเนี่ย มันจะเป็นไม้เท้าสมัยก่อนหรือเปล่าของผู้เฒ่าหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้นะ
เออ แต่ว่าเป็นไม้เฒ่านี่คือเนาะบ่าวแอมเนาะ
แต่ว่า
ครับพ่อเทือง
จะเป็นไม้หนัก
อ๋ออีหลีเลยครับท่านผู้ชมเป็นไม้เฒ่า
ไม้เท้าแต่ว่าอันองค์พ่ออันสอนคำพานี่ก็90เนาะค่ะ
ครับ
90ปีนี่ไม้เท่าแน่นอนค่ะ FC
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเพิ่นว่าคิดว่าน่าจะเป็นไม้เท้านะคะ
นะ ไม้เท่าสมัยโบราณมันจะใหญ่เนาะใหญ่โค้งๆเห็นไหมสีไม้
สมัยโบราณนะคะท่านผู้ชม
เนี่ยแหละหนูจะเอาไว้ข้างๆ
อย่าลืมว่าคนโบราณ8 ศอกพุ่นเด้ผู้บอกใหญ่เด้
ผู้ใหญ่บ่ครับอันนี้
นั่นแหละค่ะ เนี่ย เห็นบ่ใหม่อันนี้เพิ่นกับบักยาวหนึ่ง เนี่ยมาคำเหมือนว่าให้เพิ่นถือเนาะเนี่ยมาคำเพิ่นไหวจังได
ครับแม่นแม่น
หาดไหวหายใจบ่ได้ที่ใหม่เพิ่นพาไปพามาจำว่ามันปิดหูปิดตาเพิ่น
ครับ
สิเห็นหยังก็บ่เห็นบางทีบังขีบไว้หายใจก็คนสิเข้าห้อง ICU แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
หายใจก็บ่ออก
ครับผม
เนี่ยสงสัยจะเป็น
ค่ะ
ไอ้ ว่าง่ายๆอะไรนะไม้เท้าคู่กายเพิ่นเนาะของพ่อสอนคำ
ครับ
ค่ะ
พาหนูว่า
ไม้เท้า
แม่น
มันอันไม่ใช่ไม้เท้าก็สิ
กายสิทธิ์บ่
<laughs> ไม่เท่าที่ผู้เฒ่าคนค่อมเพิ่น
<laughs> หนังจีนไปเลยครับ
คนเฒ่าเพิ่นค่อมไปแนวนี้นั่นล่ะหนู
<laughs>
แม่น
ว่าหนูเชื่อแบบนั้นนะคะ
ค่ะ
แม่น
ค่ะ
หนูคิดว่าอ่ะแม่นหรอละไม่เท่าเพิ่นเนี่ยล่ะ
อ่ะแม่นละละ
ค่ะ
เนี่ยนะคะ IFC เนี่ยสถานที่ตั้งเอาเขางามเลยนี่ให้เป็นต้นไม้คู่เพิ่
เอางามไปเลยสุดยอด
ค่ะ
นว่าอยากอยู่ในต้นไม้คู่
ค่ะ
โอ
ก็
อยู่ใน
้
ไม่มีที่ไหนต้นไม้แฝด
นี้ละ ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
นี่แฝดแฝดเออแม่นแม่นแม่นนั่นเป็นแฝดครับ
ต้นไม้แฝดมันบ่มีมันแฝดนะคะเนี่ยถ่ายดูค่ะ
แม่น
เป็นคู่กัน
บรรยากาศต้นไม้
เป็นคู่กันเลยครับท่านผู้ชม
เนี่ย
ต้นไม้แฝด
มันมาเป็นคู่มันแยกไม่ได้จะตัดก็ตัดไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้
อื ม ขึ้นมา
เนาะ
เพราะว่า
คู่กัน
มันอยู่มาคู่กันแล้วอย่างเงี้ย
เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างให้มาคู่กัน
เห็นไหมมันออกงาเสมอ ซื้อไอเป็นต้นเดียวแนวเดียวกันเป๊ะคู่กันเป๊ะเลย
ครับเออ
ค่ะ
เนี่ย
คือ
เพิ่
เห็นไหม
ครับแม่นแม่นแม่น
นก็อยากมาอยู่หม้องนี้เนาะ
เห็นไหม
อืม
FC ซอยเฮ็ดซอยสร้างเพิ่นโตใดเนาะบัดนี้ว่าซั่นเอา
ค่ะ ค่ะ
อันคลิปแรก
FC ถามมา
น้าหนิงบอกตัวใดก่อนครับ
<laughs>
ค่ะ
คลิปแรกที่บอกไปตัวใด
ไอ 590ค่ะไอทรงผมเพิ่นไอ ไอเหมือนพระร5แต่ว่าอายุเพิ่น90 ปี นานิงอันบอกว่า590นี่เป็นเพียงอายุของพอสอนคำพาแต่ทรงผมเหมือนร5หนูนานิงก็เลยตีให้ไปก่อนให้
590 ค่ะ
FC ไป เก็บไว้ในใจก่อนนะคะไอ้590เก็บไว้รักษาไว้ก่อนถ้าเอาซอสเด็ดตัวนี้ก่อนถ้าความฝันนานิงคือเขามานี่จังเอาตัวนั้นไว้ลองในใจก่อน590นี่
ครับ
ค่ะ
เลขอายุเพิ่นนี่ค่ะ
ตอนนี้ฝันแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยรอรุ่นเนาะครับเนาะ
เพิ่นมาบอกไอ้เงี่ยงหูใส่อย่าง
โตไดเนาะบาน
อ่ะตัวไหนครับ
ดี
นี่พี่น้อง
งวดนี้ ตัวไหนครับ
FC รออยู่ค่ะ
อันเล้าว่าเนาะ ซอสเด็ดเด้อค่ะตั้งใจฟังเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
ตั้งใจฟังเตรียมปากกา
FC ทุกท่านขอ ให้ไอ้พลังบุญที่นานิงรับมาในไอ้พอสอนคำพาให้ โปรดผ่าน FC ทุกท่านเด้อค่ะให้เพิ่นมีโชคมีชัย เนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นว่า มึงมีอยู่บ่เฮือนหั่นมึงจักอยู่บ่บ้านเลขที่มึงหั่น ฮะ สะดุ้งขึ้นมีอยู่จักอยู่บ้านเลขที่คอยบอกคอยก็สะดุ้งขึ้นหูเมื่อมากะไปบีขึ้น
ครับ
บ้านเลขที่ มันเป็นหยังมันคือเกี่ยวกับอันแต่บ้านเลขที่หนูกูเทือเลยมันก็สมพงกันตลอดเนาะ ก็บ้านเลขที่หนูนั่น230ค่ะ
สองสามศูนย์
อันนี้เป็นเลขเด็ดเด้อ
230
เราสิมีเลขวันนี้สิมีเลขเน้นสองโตเด็ดเด็ดช็อตเด็ดตัวนี้
เอา
กระซิบหูเลยตัวนี้กันเพิ่นบอกว่ามึงมีอยู่บ่เฮือนเพิ่นว่าแบบว่าเว้าขออนุญาตนะคะที่ว่าจะพูดคำหยาบหน่อยเพราะว่าเพิ่นสิเว้าแบบไอ้ขุนแผนแสนสถานแน่มึงมีอยู่บ่เฮือนเราอ่ะมึงมีอยู่บ่เฮือนจักอยู่บ่ไอ้เลขบ้านมึงตัวใดเราอ่ะ ก็สิขออนุญาตเว้าหยาบเด้อค่ะเว้าตามเพิ่นเว้า
ครับผมครับผม ครับเอาว่าเลยครับ
โตใดค่ะ
อันบ้านเลขที่หนูน่ะ230เนาะ
230
หมุนเอาในหัน
ครับ
เลขช็อตเด็ดกระซิบ แบบ60นะที่นี่
ครับครับ
กระซิบแบบ60บาทที่นี่เข่งเข่งเน้นเน้น
อันนี้
ครับ
เข่งเข่งเน้นเน้น
เพิ่นมากระซิบ
ตัวนี้เลขสิโพดให้สร้างเลยล่ะตัวนี้
ค่ะ
เอาครับ
โตใดค่ะ
เนี่ย
เล
ค่ะ
ตัวไหนครับตัวไหนครับ
ขเพิ่น
เข่งเข่งเน้นเน้น
ให้โปนขาย
ตัวไหนครับ
ใจเย็นๆค่ะหนูก็ตื่นเต้นคือกัน
โอ้ยตื่นเต้นนะพี่น้อง
FC จมละทั้งบ้าน
FC รอคอย
ห นูก็ตื่นเต้นคือกันล่ะค่ะ
โอ้ยหมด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 ครับ
FC ใจสิขาดแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้องค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ เด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลขที่บอกที่โพสไปนี่ ที่ว่าบอกไปได้บ่ได้ก็อย่าว่ามาโทษนั่นเองเด้อค่ะมันเป็นความฝันความเชื่อของบุคคลไม่ให้งมงายนะคะว่าไม่ให้งมงายว่าทุ่มใส่แล้วก็
ครับผม
ให้มาโทษไม่ใช่นะคะให้ฟังแล้วก็ให้เป็นวิจารณญาณในการรับชมเชื่อแน่บ่เชื่อแน่เนาะค่ะบ่แม่นว่าสิโอ้ยชื่อของเจ้าตัวมันบ่แม่นเด้อค่ะมันไอ้เลขมันขึ้นอยู่กับผู้มักเนาะค่ะเฮามักก็ซื้อเฮาบ่มักก็เลื่อนไปโลดบ่ต้องเบิ่งมันหมอนี่ก็
ครับผม
ครับ
แล้วไปเนาะค่ะมันเป็นไอ้สองทางแนวทางความฝันคือว่าเพิ่นอยากได้อยู่ตรงนี้เนาะก็เลยมาเพื่อแผ่ให้ FC ให้ได้ถือให้ได้ มีหวังมีลุ้นมีแบบว่าเว้าง่ายๆเนาะเป็นการแบบว่า
ครับ
ซื้อเลขมันก็เป็นการต่ออายุเงินของเฮาสมมุติเฮา มี20 30แนวนี่เฮาไป10คูณ10ก็ต่อมาอีก700-800ก็ยังได้เป็นอาทิตย์อยู่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ก็ธรรมดาเนาะเอาซอสเด็ดวันนี้บ่เว้าหลาย
อ้าวครับผมมาแล้ว
อ้าว
หลายห่าง
ครับผม
ช็อตเด็ดเลข
หมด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 กัด
เลขสะดุ้งเลขสะดุ้ง
เด็ดเนาะค่ะเนาะ
เลข
หมดกัด
เลข
สะดุ้ง
เลข
หมดกัด
สะดุ้งเลยเนาะ
เลขสะดุ้ง
สะดุ้ง
ค่ะเนาะ
เลขสะดุ้ง
เลขสะดุ้ง
อ้าว
ค่ะ
หมดกัดแล้ว
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ